ครับ อันเนี้ยผมโหลดมาจากของเล่น แล้วก็โหลดมาจากเกมคอมพิวเตอร์ เราเขาก็เตือนภัย แล้วถ้าเกิดเป็นเกมคอมพิวเตอร์โหแม่งทำสมจริงทำของเล่นแม่งทำสมจริงอ่ะ มีตัว เนี่ยเขาเรียกอะไรไกลมีตัวนก แล้วเราแค่ไปหล่อเป็นเหล็กเอง เอาไฟล์ตัวเนี้ยเข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี เหล็ก หรือ ซื้อเหล็กมาแล้วก็เอาเครื่อง ซี เอ็น ซี แกะเหล็กอ่ะ เข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี แกะเหล็กให้เป็นตัวนี้ก็ได้ ไกลได้ตัวปืนละชิ้นส่วนมีอีกเยอะ อันนี้โหลดทางอินเทอร์เน็ตแล้วนะ เราอยากได้เป็นปืนของเราเราก็ไปแต่ง แล้วเราก็ไปเข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี เหล็ก ผงเหล็ก ซี เอ็น ซี ฉีดเหล็ก ซี เอ็น ซี แกะแกะเหล็ก เนี่ย ก็ได้ชิ้นส่วนปืนมาละ แล้วเราก็ต้องแม่นเรื่องขนาด แต่ทำไปก็เดี๋ยวก็เอาไปฆ่ากันไปอะไร บอกว่าไปยิงนกไปยิงนกอยู่แม่งทะเลาะกันก็ไปยิงกันเอง อะไรเงี้ย ผมปั้นพิฆเนศดีกว่า อันนี้ก็ทำให้ดูคร่าวๆอ่ะ ก็เตือนผู้ปกครองด้วย บางครั้ง <laughs> มันมันเทคโนโลยีไปไกลแหละ เนี่ย แป๊บเดียวเอง จะได้ตัวปืนแล้วได้ไฟล์ปืนแล้วเราก็แค่เขียนไฟล์เข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี เองให้มันเป็นโลหะ แค่นี้ เนี่ย แป๊บเดียวเอง อันนี้ผมเอาชิ้นส่วนจากเกม ชิ้นส่วนจากอะไรมาตัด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  ก็ได้ส่วนประกอบแล้ว ง่ายนิดเดียวเองมึงแค่พริบตาเดียวเอง เนี่ย โอเคครับ ผมอยู่แค่เนี้ย ขอเตือนภัยครับ ใครอาจจะเห็นเป็นของเล่นปัญญาอ่อนอะไรเงี้ย แต่โลกมันไปไกลแล้ว มันทำ มันทำออกมาเป็นเหล็กอย่างผมอะ แต่ผมใช้กระบวนการโบราณ ที่เหรียญหลวงพ่อกลวยกับแหวนฤาษีอะ เป็นเหล็กผมใช้วิธีการแบบหล่อแบบหมู่บ้านบาง หมู่บ้านบางประจัน แต่เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องฉีด เครื่องโคตรแพงอะ ก็ไปหา ให้เขาฉีดเอาในกรุงเทพอะ ฉีดเป็นผง ผงเหล็ก ฉีดเป็นเส้นเหล็ก ที่ผมโพสให้ดูอะ หรืออะไรอะ ฉีดเป็นเส้นเหล็ก หรือฉีดเป็นเส้นแว็ก แล้วไปเข้าโรงหล่อเนี่ย ฉีดเป็นเส้นแว็กไปเข้าโรงหล่อก็ได้และชิ้นส่วนปืน แล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็มาประกอบเป็นปืนละ โอ้โห โลกมันน่ากลัวไหมล่ะ โอเคครับ ใครเห็นเป็นวิทยาออกก็ขอโทษนะครับ แต่ผมก็เตือนภัยครับ เนี่ยแป๊บเดียว ทางอินเทอร์เน็ตอ่ะ เต็มไปหมดเลย ปืนของโล่งของเล่น แม่งแค่เปลี่ยนไกเปลี่ยนนกตรงนี้หน่อย แม่งเป็นปืนดีๆนี่เอง โอเคครับ ขอเตือนภัยแล้วกันครับ เป็นห่วงทุกคนครับ ไปแล้ว ปั้นพิฆเนศเลยไม่ใช่ทางเรา ไม่อยากทำให้ไปฆ่ากันทำร้ายกัน ถ้ายังไงก็จะฉีดฟันเฟืองหรือฉีดอะไหล่รถยนต์อะไรเงี้ย ว่าทำสเตอร์อยู่เหมือนกันนะแต่ไม่มีแรงเผาโลหะดิ แค่ทำแหวนเนี่ยผมยกเตาหลังผมไม่ดีเนี่ย เนี่ยผมเลยเลิกหล่อโลหะ <laughs> โอ้ตอนตอนแบบรถชนใหม่ๆเจ็บก็เจ็บแต่อยากจะทำไงไม่เคยทำงานโลหะ โอ้เลยพออันนี้แม่งไม่ไหวละ ตอนนั้นอยากทำไงอยากทำงานเป็นโลหะ เอออย่างนี้ไม่ไหวแล้วผมก็ยังหนักอะเตาเตาเลยจุดฟงจุดไฟอะโอ้หน้าดำอะไรเงี้ยก็เตือนภัยนะครับผู้ปกครองทุกคนนะอาจจะเปลี่ยนสีเป็นเหล็กหน่อย แต่ถ้าถ้าเกิดเป็นเหล็กแล้วจะเป็นยังไง แต่อันนี้คอมผมสิบกว่าปีที่แล้วอะมันก็เลยดูไม่เป็นเหล็กหน่อยนะครับ ดูไม่เป็นเหล็กนะครับ โอเคครับโอ้โหสีเดิมเนี่ย อะไรก็ประมาณเนี้ย โพลีกอนตรงนี้การมาจากไหนวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ชิ้นส่วนแค่นี้เอามาแค่ดูคร่าวๆประกอบเป็นปืนได้อะ โอเคครับผมขอหยุดแล้ว หรือจะฉีดมาเป็นพลาสติกทำเป็นของเล่นยิงเล่นดี <laughs> โอเคครับ
เจ็บ
แต่ถ้าเกิด
แค่ฝั่งนู้น
ไปแปลงใช้งานยิงได้จริงก็ไปฉีดเป็นโลหะ <laughs> นะครับอยู่สวนหาดเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับเดี๋ยวดูพิคเนตกัน
เห็นเยอะ
หรืออาจจะวาดรูปเกจิ แผ่นเบลเลอร์ นะครับเย็นแล้วอากาศดีมากครับ โอเคไปกินข้าวที่บ้านนะครับสวนหาดเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ ไอเอ็ม ตดทำไมเนี่ย ตดทำไม ตดทำไมเนี่ย เหม็นอีกแล้วอืม นี่อาจอาจลงวิดีโอแล้ว โอ้เป็นแม่บอกผมเป็นยาอ่อน มันเคารพนะมันมากโอเคครับขอเตือนภัยครับไปแล้ว อยู่กลางทุ่งก็ไม่มีใครแกล้งก็มีแต่ไอ้อิมแหละหลานผม <laughs> มันมันแกล้งผมซะมากกว่าโอเคครับไปแล้วครับ อยู่ส่วนเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับเตือนภัยครับ